เป็นสามซุปเปอร์จีนแล้วว่าเลยนะครับผมที่เชิญเจงกับพี่เนทแล้วก็มีพี่แม็กแล้วก็น้องเฟิร์สมาด้วยครับวันนี้ก็ตื่นเต้นมากมากใช่ครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณทางแบรนด์ของพวกเราด้วยครับผมก็เฮนรี่โคโมนะครับผมแล้วก็จีนเดนิมครับใช่ครับผมเพราะให้พวกเราได้มีโอกาสได้มาเดินแบบของจีนครับผมแล้วก็พี่แฟนคลับก็ให้การตลอดีมากครับปกติแล้วีน จริงถ้าพูดตามตรงเลยเจนใส่เจนยีนแทบจะทุกทุกวันเลยใช่ครับผมแบบไม่ว่าจะเป็นยีนสั้นหรือยีนยาวคือเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ถ้าเป็นไอเทมหลักที่หลายคนก็จะขาดไม่ได้อะไรเงี้ยครับผมส่วนผมก็คือยีนก็คือมีประจําบ้านนะครับผมเพราะว่าึกเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อยีนแล้วก็มีความเหมือนกับฟอร์มอลก็คือใส่เสื้อเชิ้ตครับผมเพราะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ชอบแต่งตัวสบายๆแต่ว่ายังอยากมีความเป็นฟอร์มอลอยู่ด้วยครับผมใช่แต่ยีนมันปรับโัทในชีวิตประจำวันเราังไบบ้าครเข้ากันง่ายยเเลนาะ ใช่ครับผมก็แบบว่าแบบลุคแอนด์แมทหรือว่าคือก็ถ้าเผื่อเราจะออกไปข้างนอกเนี่ยแค่ใส่ยีนกับเสื้อยืดตัวเดียวจบนะฝากเป็นแฟนมาเที่ยวที่นี่นะครับครับผมก็ฝากนะครับผมโรบินสันทูบะจีนะครับผมทุกคนสามารถมาช้อปปิ้งกันได้จนถึงวันที่6พฤศจิกายนนี้ใช่ครับผมก็ตอนนี้เราอยู่ที่สาขาอ่าฟิวเจอร์พาร์คลังสิตนะก็สามารถที่จะมาที่นี่ได้นะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าคือไม่ได้มีแบรนด์เราแค่อย่างเดียวก็สามารถมีแบรนด์อื่นๆได้ด้วยมากพอ ก็ฝากด้วยนะครับผมที่เจ็ดคนกลางนะครับผมออนวันที่สิบพฤษภาคมนี้นะครับผมทางช่องวัน31ครับครับผมก็ยังไงก็ขอฝากด้วยแล้วก็เราก็จะมีโปรเจกต์เรื่องนี้ด้วยใช่พูดได้ไหมได้แหละได้เลยได้แล้วก็มีโปรเจกต์ครับผมเป็นโปรเจกต์ของค่ายนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมว่าจะเป็นอะไรครับครับก็ขอฝากด้วยครับอย่างซีรีส์ที่เรื่องเราจะเห็นนะครับเราคาดหวังกันเป็นยังไงบ้าง โอ้จริงๆแล้วคือมันก็อ่ะก็นนเปิดพูดตามตรงเลยก็คือเรามาจากซีรีส์เรื่องอย่าเล่นกับนนใช่ไหมมันก็จะมีความแบบเป็นดราม่าเป็นโรแมนติกอะไรเงี้ยแต่เรื่องที่เจ็บคนกลางมันจะเป็นฉีกไปอีกแนวเลยอะไรเงี้ยเราก็อยากจะคาดหวังให้ทุกคนมีรอยยิ้มกับซีรีส์เรื่องนี้ครับก็ยังไงก็ขอฝากติวเตอร์กับยิมด้วยเพราะว่านองก็มารับช่วงต่อกดดันเลยกดดันเล จริงๆแอบไม่ได้กดดันมากครับผมเพราะว่าด้วยความที่พี่เจ๋คนกลางเป็นคนรู้กับอานนท์นะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าคนน่าจะเข้าถึงได้ง่ายกว่าเพราะด้วยความที่มันมีความตลกแล้วก็ผมพูดได้เลยครับผมว่าดิวเตอร์กับยิมอะตลกแน่นอน<ช>เพราะว<ช>่าด้วยความที่เนื้อเรื่องก็พี่ชีวีจร่วมกับด้วยครับผมก็รับรองว่าทุกคนจะตลกแล้วก็บอกต่อแน่นอนครับผมยากไหมายากไหมจะบทต่างเรื่องนี้กับจจริงๆแล้วมันก็อาจจะยากตรงที่อ ว่าเรื่องใหญ่หรืกับอันนู้นอย่างเงี้ยมันจะแบบเหมือนคนละคนไปอยู่เลยครับก็จะมีแค่เรื่องนี้ตาตาคอนแท้ตคเลนส์ไปครับทีนี้เท้าขอฝากด้วยนะครับผมพี่เจ็ดคนกลางนะครับผมก็ออนสิบพฤศจิกายนนี้นะครับผมทางช่องวันนะครับผมแล้วก็ยังไงก็ฝากพี่ๆชาวดูมันดี้วยนะครับผม